ผลการชิงแชมป์โลก มวยญี่ปุ่น รุ่นไลท์ฟลายเวทของ WBC ระหว่างเคนชิโร่ ทาราจิ แชมป์โลกคนปัจจุบัน กับเทตซึยะ ฮิซาดะ อดีตผู้ท้าชิงมากประสบการณ์ ซึ่งจบลงด้วยการที่เคนชิโร่เอาชนะคะแนนฮิซาดะไปได้แบบเอกฉันท์ด้วยสกอร์ 118-109 118-109 119-108 นอกจากนี้ระหว่างการชก เคนชิโร่ยังโชว์ฟอร์มได้โหด ปล่อยหมัดขวา ส่งฮิซาดะร่วงลงไป ให้กรรมการนับด้วยในยกที่ 2 จากความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ส่งผลให้ฮิซาดะแพ้ติดต่อกันมาแล้ว 2 ไฟต์โดยไฟต์ก่อนหน้านี้ฮิซาดะก็เพิ่งแพ้คะแนนให้กับฮิโรโตะเคียวกุจิ เมื่อเดือนตุลาคมปี 2019 ในไฟต์ชิงแชมป์โลกของ WBA Super World และ The Ring ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้เคนชิโร่ก็ไม่ได้ขึ้นชกกับใครเลย นับตั้งแต่ชนะน็อกแรนดี้ปิตัสคอลิน เมื่อเดือนธันวาคมปี 2019 โดยที่แรกเคนชิโร่นั้นมีกำหนดการป้องกันแชมป์โลกกับฮิซาดะตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา แต่เจ้าตัวดันไปก่อวีรกรรมเมาแล้วซ่าซะก่อน ก็เลยถูก JBC ลงโทษโดยการสั่งแบน 3 เดือน จากชัยชนะในครั้งนี้ทำให้ขณะนี้เคนชิโร่ป้องกันแชมป์โลกเส้นนี้ได้สำเร็จมากกว่า 8 ครั้งด้วยกันนั่นเอง